ก็ตามอาการเนาะใช่ตามอาการ แต่ว่าก็หนักสุดตอนที่เขาชักตอนนั้น
ค่ะ ขอย้อนกลับ
ก็โชคดีครับที่สุดท้ายเขาก็ฟื้นแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับสมองไม่ได้มีอะไรเกี่ยว
เกิดอะไร
ก็จากไข้สูง
อ๋อ
เด็กชัก
เป็นเด็ก
จากไข้สูงเป็นปกติแต่ว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือตอนที่เขาชักเนี่ยมันไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรก็ยังวิ่งเล่นปกติอยู่เขาบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียหมอบอก ตามที่คุณหมอบอกมา
แต่คุณพ่อโอเคหรือยังคะร่างกาย
ก็ ปีที่ผ่านมาผ่าไป3 ครั้งก็น่าจะโอแล้วนะ <laughs> ทีนี้ก็ต้องกายภาพเรื่องมือซ้าย
ค่ะ
ที่มันอ่อนแรงลงไปจากสิ่งที่เราเป็นแล้วก็สะสมมานานอะไรเงี้ยก็มัน เราก็ต้องกายภาพให้เอาแรงที่นิ้วมือที่มันอ่อนแรงลงไปกลับมาให้ได้
ปีล่าสุดก็คือบินไปต่างประเทศมาพาคุณลูกเป็นไง
ใช่หนาวมากเลยฮะ
บ้างคะ
<laughs> หนาวมากเลย
หนาวมากหนาวมาก
สัญญา บอกน้องก้อยว่าน้องก้อยแบบโหหนาวเกินอะไรเงี้ยสงสารเด็กๆบางทีก็หนาวมากอะไรเงี้ยแต่ก็มีความสุขดีครับ
อืม แต่น้องดูจอยนะคะทะเลดูจอยมาก
ก็นั่นแหละตัวจอยเลยฮะ ทะเลมีความสุขทุกสถานการณ์ทุกสภาพอากาศครับครับ
อืมพี่ก้อยแซวด้วยว่าจริงๆแล้วคือที่พาไปเพราะเป็นความฝันคุณพ่อไม่ได้เป็น
ใช่
คือ
คือจริงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็อยากพาลูกไปสัมผัสแบบเราชอบฟุตบอลเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ลูกได้แบบไปเชียร์ทีมเดียวกับเราอะไรเงี้ยก็ไม่ <laughs> หัวเราะ
ฝันเลย
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ไม่อยากเลย
ก็เราเห็นภาพสมมติเราเห็นภาพครอบครัว
เออเออ
แบบจูงลูกไปเชียร์ทีมเดียวกันแบบผ้าพันคอซื้อของใส่เสื้อเชียร์ทีมเดียวกันเราก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง
ค่ะ ไม่อยากเปิดโอกาสให้ลูกแบบลองแบบทีมที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ย
ได้เลือกบ้างเลยเหรอ
แต่ทะเลชอบทีมอะไรนะคะคุณพ่อ
ค่ะพี่ตูน
ก็เลยหลายคนก็บอกว่าไปอย่าไปบังคับลูกอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่เรา
เราไม่ได้บังคับเราก็
เราแค่
แค่พาไป
แล้วปลูกฝังแล้วปลูกฝัง
ชี้นำชี้นำ
แค่พาไปแล้วก็ซื้อเสื้อให้
แต่เห็นทะเลบอกว่า ไม่ได้ชอบทีมเดียวกับพ่อ
เขาเปลี่ยนทุกวันเขาเปลี่ยน
มีอะไรบ้างคะ
แมนซิตี้เชลซีแมนยูทุกทีมเลย
อ่า อ่า
ซึ่งทั้งหมดไม่มีทีมพ่อเลย
ก็แต่ว่าก็ เขาร้องเพลงเชียร์สเปอร์ได้นะ
แต่เขาอยู่ทีมที่ชนะ
ไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม
ครับครับ
เห็นว่ากลับมาน้องก็ ไม่ค่อยสบาย
ป่วย
ไม่ค่อยสบายมันหนาวครับมันหนาวครับ
เพราะไปอากาศมันเปลี่ยนใช่ไหม
มันหนาวใช่ใช่
หนักไหมกลับมาป่วยหนักไหม
ไม่เยอะครับไม่เยอะจริงๆก็เริ่มที่ผมแหละผมก็ป่วยก่อนแล้วก็ติดกับครอบครัว ผมจะอ่อนแอสุดในครอบครัว
เพราะว่าแบบพอมีข่าวเหมือนว่าทะเลค่อนข้างป่วยบ่อยต้องดูแลยังไง
ก็ตามอาการเนาะใช่ตามอาการ แต่ว่าก็หนักสุดตอนที่เขาชักตอนนั้น
ค่ะ ขอย้อนกลับไปได้ไหมคะตอนนั้น moment นั้นคือพี่ตูนคือแบบ
ผมอยู่สต็อกโฮล์มผมไปคอนเสิร์ตพอดีครับแล้วเพิ่งไปถึงแล้วกำลังจะหาข้าวกิน
อ่าฮะ
แล้วก็มี LINE call มาจากเพื่อนที่ภูเก็ตบอกว่าทะเลชักแล้วก็แบบหมดสติกำลังไปโรงพยาบาลแล้วแบบ โห ใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบ มันทรุดไปเลยฮะอยู่ตรงกลางเมืองเขาเลยฮะ
อืม
ก็ เหมือนแบบร้องไห้ด้วยแล้วก็เหมือนแบบเรา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรแล้วก็โทรไปหาน้องก้อยน้องก้อยเขาก็เหมือนแบบยังกำลังยุ่งอยู่กับดูแล
วุ่นวายกับลูก
อะไรเงี้ยก็โชคดีครับที่สุดท้ายเขาก็ฟื้นแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับสมองไม่ได้มีอะไรเกี่ยว
หมอรู้สาเหตุไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เห็นว่า
ก็จากไข้สูง
อ๋อ
อ๋อ
เด็กชัก
เด็ก
เอาเด็ก
จากไข้สูงเป็นปกติแต่ว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือตอนที่เขาชักเนี่ยมันไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรก็ยังวิ่งเล่นปกติ
ปกติ แล้วพอมีก็มีอาการขึ้นมาเลย
มันทำ
อยู่ดีๆก็มีแต่ว่าก็มีตัวร้อนรุมๆอยู่แล้วเหมือนเด็กมีไข้
เป็นเกิดจากว่าตัวไวรัสของที่มันแพร่ระบาดในเด็กอะไรอย่างงี้
มัน
เขาบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียหมอบอกครับตามที่คุณหมอบอก
ด้วยเปล่า
แต่เห็นว่าตอน
ที่ตอนนี้ต้องระวังกันหนักกว่าเดิมไหมครับพี่ตูน
ก็ใช่ว่าตัวร้อนเดี๋ยวนี้ก็จับวัดตลอดเลยครับว่าถ้าไข้สูงก็กินยาตัวนี้อะไรเงี้ยให้มันลง
แต่เห็นว่าอารมณ์ตอนนั้นคือพี่ตูนแบบการไปงานต่างประเทศแล้วต้องห่างลูกคือ
โอ้โหอยากจะกลับเลยนะตอนนั้นครับ คือแบบเราไปถึงแล้วต้องรอวันหนึ่งแล้วก็โชว์อีกวันหนึ่ง
อ่า
อา
ก็แบบโชคดีที่เขาฟื้นก่อน เขาฟื้นวัน ก่อนที่เราจะเล่นโชว์ ก็เลยแบบ
เบาใจ
ก็เลยใจชื้นขึ้นมา
แต่ข้อความที่พี่ตูนเขียนเหมือนแบบว่าไองานตรงนี้กับชีวิตครอบครัวมันค่อนข้างจะ
โอ้
manage กันลำบาก
ใช่ใช่มันไกลกันด้วยแล้วก็เขาก็คือน้องก้อยเขาก็ย้ายเราก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตอะเนาะบางทีเพื่อนฝูงอะไรเขาก็อยู่เขาก็มีอยู่ทางกรุงเทพเยอะกว่าแต่ทางภูเก็ตเราก็โชคดีที่มีคนที่เป็น เพื่อนใหม่หรือเพื่อนที่เคยรู้จักกันเนี่ยคอยแบบ ฝากผีฝากไข้ได้คอยช่วยเราดูแลอะไรเงี้ยก็ยังโชคดีครับ
ตอนนี้ก็โอเค
ตอนนี้ก็โอเคฮะก็
แล้วพี่
พัฒนาการพัฒนาการน้องอะไรก็ไปได้ด้วยดีปกติตามวัยปกติใช่ไหมพี่ตูน
ก็ตามวัยครับตาม
แต่คุณพ่อโอเคหรือยังคะร่างกาย
ก็ ปีที่ผ่านมาผ่าไป3 ครั้งก็น่าจะโอแล้วนะ ไม่น่าจะต้องโอแล้ว
คือ
ปีที่แล้วผ่าตัด3 รอบ
อา
ก็ยังหนักอยู่
ยังมีอะไรที่เป็นต้องเป็นห่วงอีกไหมคะพี่ตูนค่ะ
จริงๆทีนี้ก็ต้องกายภาพเรื่องมือซ้าย
ค่ะ
อืม
ที่มันอ่อนแรงลงไปจากสิ่งที่เราเป็นแล้วก็สะสมมานานอะไรเงี้ยก็มัน
อา
เราก็ต้องกายภาพให้เอาแรงที่นิ้วมือที่มันอ่อนแรงลงไปกลับมาให้ได้ อะไรเงี้ยครับก็ต้องใช้เวลานาน
ตอนนี้มันเริ่มกลับมาบ้างยังพี่ตูนกับความรู้สึก
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์อะคะพี่
เราอะ
คือเราก็ ทิ้งไว้นานนะฮะจนแบบกล้ามเนื้อบางส่วนมันก็ลีบไป มันก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อขึ้นมาก็เป็นต้องใช้เป็นปีตอนนี้ก็คือแบบเราเล่นกีตาร์ไม่ได้เต็มที่ก็คนโชว์แล้วก็ไม่ได้เล่นกีตาร์เลยก็ร้องอย่างเดียว
ฟื้นฟู
แต่ตอนนี้คือถ้าร่างกายเรียกว่า100%ไหมคะพี่ ณตอนนี้
ไม่ ไม่
ดูจากหน้าไป
ไม่
ไม่
แล้ว
ดูดูแล้วบอกว่าไม่
กำลังคิดตัวเลขอยู่ซะ
ประมาณสัก80ได้ไหม
เออ
แต่10ก็ยังเยอะไปนะ
เอาเหรอ
ผมว่าน่าจะเหลือสัก 70
เออ
70
70
70
คือมันผ่าตัดทีนึงมันก็ เรามันก็ วูบไปเราก็ต้อง
เออ
ใช่
จะมีโอกาสกลับมา
กว่าจะฟื้นฟูฮะใช้เวลา
แต่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสกลับมาเป็นปกติใช่ไหมคะพี่ตูน
ร้อยร้อย ร้อยเต็ม
100% หรือว่ามัน
คุณหมอก็ไม่รับปาก
ไม่กล้ารับปาก
ใช่ครับก็อยู่
แต่
ด้วยอายุ ใช่ใช่ด้วยจริงๆนะด้วยอายุแล้วก็สิ่งที่เราแบบใช้ชีวิตมาแบบ
มานานๆอืม
ใช่ครับเราใช้เต็มที่มา20กว่าปีบนคอนเสิร์ตแล้วก็
แต่ตอนนี้เวลาเล่นคอนเสิร์ตพี่ก็ยังสุดอยู่นะคะยัง
ก็ตามเต็มที่ตามที่เรา
ตามที่เราได้
ให้ได้
แต่เส้นเสียงยังโอเคอยู่ไหมพี่ตูน
เส้นเสียงโอเคฮะเส้นเสียงโอเคครับเส้นเสียงโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ตูนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
อินเสิร์ตนะคะ